มาทางนี้อีกทีมันจะได้องศา เพื่อนร่วมเรียนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อ่าด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะคะ วันนั้นก็มาเป็นเคสมาเป็นเคสให้สำหรับนวดเท้าของนักเรียนรุ่นที่สามเนาะของวิทยาลัยชุมชน ก็มีความรู้สึกว่า ไม่ได้คิดว่าจะได้มาเรียน แต่เคยสมัครไว้อยู่แล้วก็พอดี
สามปีที่แล้ว
ตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะเคยสมัครไว้แล้วทีนี้บังเอิญว่า
สามปีเต็มเลยนะ
วันนั้นเขาก็บอกว่านวดไทยมันก็ยังคนไม่ครบ เราก็เลยบอกว่า เออ วิรัตก็ชวนว่าพี่บุ๋มมาไหมมา มาแล้วก็เลยมาเรียน พอมาเรียนเสร็จแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า คนเราอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาเจอกันได้เสียทีเดียว ถ้าเราไม่มี จุดประสงค์เดียวกัน แล้วก็มายืนจุดเดียวกัน เราก็จะไม่เจอกัน แต่วันนี้ก็ถือว่าโชคดีว่ามาเจอกัน ใจตรงกันยืนจุดเดียวกัน แต่ว่า ได้ไปในความรู้สึกของการนวดแผนไทยนะคะ ที่ได้รับความรู้จากอาจารย์บุตรกับอาจารย์นุช ก็ได้ไป นวดนวดแล้วก็สร้างรายได้เลี้ยงชีพให้กับตัวเอง สิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมก็คือต่อยอดไป เราก็ได้ดูดูแลคนในครอบครัวแม่ทุกวันนี้แม่อายุแปดสิบเจ็ดยังแข็งแรงอยู่ ยังรอหมอบุ๋มอยู่ ไม่เคยได้ตังค์อะค่ะ <laughs> ตังค์ไม่เคยได้มีแต่จะเอาตังค์ไปให้ มีแต่จะเอาตังค์ไปให้ ก็ถ้าพูดไม่ดีหรือว่าไม่ถูกใจ คนไหนคนหนึ่งที่เรียนร่วมกันนะคะ ก็ต้องขออภัย แต่ทุกอย่างที่อยู่ก็คือด้วยความรู้สึกเนาะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็รอยยิ้ม ทั้งๆที่เรากลับบ้านไปเราอาจจะร้องไห้ก็ได้นะ เพราะว่ามุกเรามันหมดซะละ <laughs> ไปคิดมุกใหม่ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ